ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชม สถานที่แห่งหนึ่งครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่จังหวัดเลยนะครับ นั่นก็คือน้ำตกเพียงดินนะครับ ผมเป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะครับ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอสหรือธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ก็จะมีสมบูรณ์แบบตลอดนะครับ แล้วก็สามารถ สะดวกสบายในการเดินทางนะครับ ผมช่วงนี้ยิ่งสวยครับหน้าฝนครับน้ำตกไหลตลอดปีนะครับ ผมลองไปสัมผัสได้นะครับ ที่คุนหมิงเมืองไทยนะครับ ผม โอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ